มีคนออกมาจากประตูวังแล้ว พวกเราเตรียมตัวให้ดี อย่าให้มีพิรุธจนถูกจับได้นะ
แต่เอ๊ะ องค์หญิงสร้อยดอกหมากของเรานี่พี่โบตัน แล้วก็นั่นพระเจ้าสายน้ำผึ้งเสด็จออกมาด้วยกัน
ติงตังโบตัน พวกเจ้ากำลังจะไปไหน แล้วนางกำนันสองคนนี้เป็นใคร ทำไมข้าไม่เคยเห็นหน้า
หม่อมฉันเอี้ยงสีเพคะ
เจ้าเล่นตลกอะไร ถึงได้แต่งเป็นหญิงชาวจีนอย่างเงี้ย แล้วก็นางกำนันแก่เนี่ยอย่าบอกนะ ว่าเป็นท่านอำมาตย์เดชา
<laughs> หม่อมฉันกับเจ้าเอียงจะหาทางตามเสด็จองค์เหนือหัวเข้าไปในวังหลวง แต่ไม่รู้จะทำยังไง พอดีโบตันกับติงตังนะบอกว่าต้องปลอมเป็นหญิงถึงจะเข้าไปได้อะพระเจ้าค่ะ
เหลวไหลจริงๆสองคนนี่ รีบกลับไปที่ตำหนักกันเดี๋ยวนี้ หม่อมฉันทูลลาเพคะเสด็จพี่
ข้าควรจะชื่นชมหรือว่าสมเพชพวกท่านกันดีนะ พวกเราก็กลับกันได้แล้วล่ะ
ทรงรอพวกฉันด้วยเพคะเฮ้ยพระเจ้าค่ะ
เอ้ยนี่แหละนะที่เขาเรียกว่าคบเด็กสร้างบ้าน เจ้าเอี้ยงกับแม่นางกำนันเนี่ยแทบจะทำให้ข้าเสียผู้ใหญ่ เลยไม่ทันถามกันว่าองค์เหนือหัวเสด็จเข้าไปเป็นอย่างไรบ้าง
ช่างน่าตื่นเต้นจริงๆถ้าพระเจ้าสายน้ำผึ้งทรงยั้งหัดไม่ทันแล้วฟันดาบลงมา
ข้าก็คงไม่มีชีวิตกลับมาเล่าให้เจ้าสองคนฟังแล้วล่ะ
แต่ติงตังเชื่อว่ากษัตริย์อโยธยาองค์นี้ไม่มีทางทำร้ายองค์หญิงหรอกเพคะ
ทำไมเจ้าถึงมั่นใจนักล่ะ
พี่โบตันไม่น่าจะถามอะไรอย่างนี้ลองดูสายพระเนตรของพระองค์ที่มององค์หญิงของเราสิมันช่างบอกความในพระทัยว่าโอ๊ย ทรงหยิกติงตังทำไมเพคะ
ก็ให้รางวัลคนแสนรู้อย่างเจ้ายังไงล่ะ แต่ข้าก็ดีใจนะ ที่เรื่องร้ายกลายเป็นดีไปได้
และคงจะดีมากกว่านี้ถ้าพวกอโยธยาอยู่ที่เมืองของเราต่อไปนานๆนะเพคะ
โดยเฉพาะท่านราชวัลลภเอี้ยงใช่ไหมล่ะพี่โบตัน
เจ้านั่นแหละตัวดีชอบเขาเลยทำมาเป็นไก่หลอกข้า
แล้วทำไมต้องหน้าแดงด้วยล่ะพี่โบตัน
ใครกันที่หน้าแดงกว่ายังมาแลบลิ้นหลอกอีกเดี๋ยวต้องตีให้ตายเลย
ว้ายองค์หญิงช่วยติงตังด้วยเพคะ
ข้าชักไม่อยากกลับอโยธยาสหวสีทันเดชา น้องหมวยสองคนเนี้ยช่างน่ารักกว่าสาวอโยธยาเป็นไหนไหนเลย
ไม่คิดถึงแม่จำปีกับแม่จำปาหรือไง
เฮ้ย คิดให้โง่อะสิ ข้าเคยบอกท่านแล้วนี่ ว่าสองคนนั้นน่ะชอบทำทั้งรังเกียจคนหน้าดำๆอย่างข้าน่ะแต่ว่าน้องหมวยอ่ะกลับมองเห็นรูปทองที่ซ่อนอยู่ข้างใน
แล้วเจ้าชอบคนไหน แม่โบตันหรือติงตังคนน้องล่ะ
ข้าก็บอกไม่ถูกเหมือนกันน่ะ คนพี่อ่ะก็จิ้มลิ้มมีงักยิ้มทั้งสองแก้มส่วนคนน้องเนี่ย ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสข้าชอบทั้งสองคนไม่ได้หรือไงวะ
โบราณว่าไว้นะเมียสองต้องห้ามนะ
ปากพาจนหรือไงท่านเดชา ไม่เห็นหรือไงว่า ผู้ที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลข้ากับท่านน่ะ อาจกำลังอยากฝืนคำโบราณอยู่ก็ได้นะ
เฮ้ย นินทาอะไรข้าเจ้าเอียง ท่านเดชาไปคบกับมันก็เสี่ยงจะเสียคนตอนแก่นะ
พระอาญาไม่พ้นเกล้าพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันคิดจะทูลถามว่าจะเสด็จกลับอโยธยาเมื่อใดพระเจ้าค่ะ
องค์เหนือหัวถึงกับ ทรงชะงักนิ่งงันไปทันที ที่ท่านได้ยินท่านเดชาทูลถามอย่างเนี้ย เฮ้ย แก่แล้วยังไม่ฉลาดสักทีโอ้ย ถามอะไรที่ปากพาจนอีกจนได้
พระมเหสีทรงเป็นอะไรเพคะ ถึงได้พลิกองค์ไปมาอย่างเนี้ย
ข้านอนไม่หลับนะจำปี ใจมันคิดฟุ้งซ่านตลอดเวลา
ตั้งแต่องค์เหนือหัวเสด็จไป พระมเหสีก็ไม่ค่อยได้บรรทมเท่าไหร่ จนพระวรกายซูบผอมไปอย่างนี้ จำปาเป็นห่วงพระมเหสี เกรงว่าจะประชวรไปจริงๆเพคะ
จำปีก็เป็นห่วงเหมือนกันเพคะ ขืนปล่อยองค์ให้ซูบเซียวร่วงโรยไป องค์เหนือหัวเสด็จกลับมาเมื่อไหร่ อาจจะไม่พอพระทัยก็ได้นะเพคะ
ข้าก็อยากจะทำตัวให้สดชื่นแจ่มใสอย่างที่พวกเจ้าว่า แต่ฝืนหน้าชื่อออกตรมจะมีประโยชน์อะไร เจ้าว่าเสด็จพี่จะทรงคิดถึงข้าบ้างไหม จำปี จำปา
พี่ผิดต่อเจ้าจริงๆจันทนา ตั้งแต่มาถึงแผ่นดินใหญ่นี่ พี่ควรจะคิดถึงเจ้าทุกเวลานาทีตามที่ได้สัญญาไว้ แต่กลับลืมเลือนไปอย่างสนิท จนท่านเดชาพูดให้สะกิดใจจึงนึกขึ้นมาได้ แต่พอหลับตาลงทีไร ใบหน้าของสร้อยดอกหมากก็ลอยทับซ้อนเข้ามา สร้อยดอกหมาก เรากำลังจะต้องจากกัน ทั้งๆที่เพิ่งพบกันได้ไม่กี่วันเลยหรือไง ใครเข้ามาทางด้านหลังข้านะ
หม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
เจ้าเอี้ยง ตื่นตั้งแต่เช้ามืดเหมือนกันเหรอเนี่ย
บางทีหม่อมฉันอาจจะไม่ได้หลับเลยก็เป็นได้พระเจ้าค่ะ
ตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ย ข้าเพิ่งจะเห็นเจ้ามีสีหน้าเหมือนจะเศร้าหมองดูไม่แจ่มใสเหมือนทุกวันก็คราวนี้
<sighs> ท่าน คงเป็นเพราะหม่อมฉันน่ะ เริ่มมีปัญหาหัวใจแถมยังเป็นปัญหาที่ไม่อาจจะแก้ได้ด้วยพระเจ้าค่ะ
โอ้โห <laughs> ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังทุกข์เรื่องอะไร ฟ้าเริ่มมีแสงสีทองขึ้นสาดส่องทางทิศตะวันออกแล้วเห็นไหม เราออกไปเดินเล่นในอุทยานกันดีกว่า
พระเจ้าค่ะ แม้ว่าไม่ได้เห็นหน้าใครแต่ได้เห็นหลังคาตำหนักในของราชธิดาก็ยังดีพระเจ้าค่ะ
<laughs> เจ้าเอี้ยงคนเดิมเริ่มกลับมาแล้วสินะ ไปไอ้เพื่อนยาก ไปดูหลังคาตำหนักขององค์หญิงสร้อยดอกหมากด้วยกันวะ
นายบ่าวคู่นั้น เดินกอดคอออกไป เฮ้ยไม่ว่าเจ้าหรือไพร่ เมื่อมีรักแล้วก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ โชคดีนะที่ข้าเดชาเนี่ยผ่านโลกมามาก จนไม่อยากจะคิดเรื่องนี้ ก็เลยไม่มีทุกข์กับใคร ใช่สินะ ความรักก็คือความทุกข์แท้ๆ